สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ มื้อนี้จะพามาปลูกผักบุ้งครับนี่ ผักบุ้งจีนยอดไผ่ครับ เก่าครับ ของสอนแดงนะพี่น้องเนาะ จะพามาปลูกในแปลงนี่แหละครับ บ่ได้ลงคลิปผสมดินให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่มีเวลาถ่าย อันนี้คือ ยามว่างๆก็ออกมาเฮ็ด บัดนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกรอบ ผมจะว่าปลูกมื้อนี้บ่ได้ปลูกแบบโรยเมล็ดนะครับ จะใส่เป็นการขีดร่อง แล้วก็ค่อยหยอดเมล็ดเอานะครับ ขีดเป็นร่องเป็นแถวแบบนี้ครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ เป็นแถวเป็นแถวไว้ ขีดจนเต็มหนานเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอมแดงครับ ปลูกหอมแดงไว้ ถ้าอันนั้น เก็บหัวก็ได้ เก็บใบไปเฮ็ดกินก็ได้ครับ นี่ เฮาก็จะมากรีดร่องจั่งซี้ล่ะครับนี่ ค่อยๆขีดนี่ ให้เขาเป็นร่อง เป็นร่อง นี่ครับ กรีดร่องปลูกมันจะเสียพื้นที่อยู่ครับ บางคนเขาก็จะว่าเสียพื้นที่ แต่มันจะเฮ็ดให้ผักเฮานี่งามกว่าแบบโรยนะครับ แบบโรยเฮาก็งามคือกันครับ แต่มันจะดูบ่เป็นระเบียบแล้วก็ดูแลยากนะครับ ถ้าเฮากรีดร่องจั่งซี้ เฮาก็ใส่ปุ๋ยตามร่องนะครับ เฮาก็โรยปุ๋ยแบบตามร่องตามร่องไว้ ก็จั่งบ่ได้แบบว่าหว่านไปเลยนะครับเนาะ ถ้าหว่านไปเลยก็เฮ็ดให้ผักเฮาโคนต้นเขาเปื่อยตายลงนะครับ นี่ เฮาก็ขีดจั่งซี้แหละครับนี่ ขีดจนเต็มแปลงเลยครับ นี่ ขีดไปเรื่อยๆ ขีดไว้ครับนี่ จะใส่การหยอดเมล็ดทุกอันเลยนะครับนี่ ทุกแปลงเลยครับนี่ แปลงนั้นก็บ่ทันได้ปลูก ยังจะปลูกกวางตุ้งนะครับ นี่ครับ กรีดไว้นี่ นี่ ขีด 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 ขีดไว้นี่ ขีดให้มันเป็นแถวไว้นะครับพี่น้อง ขีดไว้แล้วเราค่อยหยอดเมล็ดเทื่อเดียวนะครับ นี่ครับ วิธีเฮ็ดไม้ขีดของผม หรือว่าจะใส่ไม้แบบใดก็ได้นะครับเนาะ ผมใส่ไม้แบบซี้กะ เพราะว่านี่เนี่ย เฮ็ดเป็นบัก แล้วเราก็ขีดนี่ มันจะเอาดินเฮามานำได้นะครับ แล้วเขาจะยกเป็นคล้ายๆคูร่องขึ้นนะครับ จั่งซี้ นี่ นี่ แปลงผักเขาก็จะได้จั่งซี้ครับนี่ ขีดไว้ก่อน ขีดครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ผมก็จะขีดครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็จะปลูกให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ นี่ ขีดไว้จั่งซี้ เห็นบ่ ถ้าเฮาบักไว้มันก็จะกรีดง่าย บ่บักก็กรีดได้คือกันครับพี่น้อง ก็ง่ายคือกัน แต่ถ้าเฮาบักขอไว้มันก็จะง่ายสะดวกอีกแบบครับ นี่ ก็จั่งซี้ครับ เดี๋ยวไปเอาถังมาใส่เมล็ดก่อนนะครับ นี่ ยาวๆ เลยพี่น้อง บ่ต้องอันนั้น นี่ครับ ของศรแดงครับ ถุงนี้ 1 กิโลครับ ผมซื้อมาในราคา 250 บาทนะครับ ของศรแดง นี่ครับ 250 นี่ครับ เมล็ด 1 กิโลของเรา เราจะได้ปลูกเบิดทั้ง 1 กิโลนี่เลยนะครับเนาะ จะเทออกมาเบิดเลย ผมจะบ่ได้แช่น้ำก่อนนะครับ มาโรยเมล็ดเลย ถ้าผมแช่น้ำก่อนผมเฮ็ดยากครับ เพราะว่าเมล็ดเขาจะมีความเหนียวแล้วก็จะติดกันนะครับ นี่ครับ เราก็จับเมล็ดมาประมาณส่ำนี้แหละครับ นี่ โรยแล้วครับเนี่ย โรยครับ นี่ โรยเลย นี่ครับ โรยให้สม่ำเสมอเลยนะครับ นี่ครับ ค่อยๆ โรยลงมา นี่แหละครับ นี่ ผักเขาก็จะได้เป็นจั่งซี้ครับ นี่ เมล็ดเฮานี่ พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เห็นเมล็ดผักบุ้งบ่ครับ เขาก็จะเกิดเป็นแถว สวยงามแล้วครับ 3 ถึง 4 วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่ง ต้นกล้าเขาจะขึ้นนะครับ นี่ครับ คนใดจะแบบหว่านเอาก็ได้เนาะครับพี่น้อง หว่านเอาก็ได้ครับ ผู้ใดถ้าบ่สะดวก แบบว่าโรยจั่งซี้นะครับเนาะ นี่ครับ เฮาก็โรยไปให้ทั่วทุกร่องเลยนะ ที่เฮาขีดไว้ นี่ครับ เมล็ดผักเฮาก็จะพอดีกันมากเลยพี่น้อง นี่ นี่ แล้วก็ค่อยๆ โรยครับ นี่ครับ กรีดร่องแล้วก็โรยมาเลยครับ นี่ครับ ถ้าร่องบ่อนใดเฮาแนมบ่ชัด เฮาก็ใช้นิ้วเกลี่ยอีกรอบก็ได้ นี่ครับ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ผักเขาก็จะได้ลักษณะนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็คือเมล็ดเขาก็เหลือหลายเลยล่ะพี่น้อง โรยบ่เบิดอยู่แล้วล่ะโลหนึ่งนี่ครับ ถ้าแกะเมล็ดผักแล้วให้เฮาปลูกให้เบิดนะครับ ถ้าเฮาปลูกบ่เบิดก็คือ เขาจะ อากาศเข้าแล้วเขาจะบ่เกิดอีกนะครับ นี่ครับ เฮาก็โรยไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ ค่อยๆ โรยจนเบิดทุกร่องทุกหนานนะครับ ให้มันครบทุกร่องเลย ให้เต็มหนานแล้วครับ เต็มแปลงผักที่เฮาปลูกไว้นะครับ ตัวใดที่มันบ่ลงร่องก็บ่ต้องไปซีเรียสมันพี่น้อง บ่ลงร่องก็ให้มันอยู่จั่งซั้นล่ะ มันก็เกิดคือกันคือเก่า นี่ครับ นี่ เฮาก็กรีดร่องไว้สิ นี่ครับ เกิดเสร็จแล้วนะครับเนาะ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พามาปลูกผักบุ้ง คลิปหน้าเฮามาพบมาพ้อกันใหม่ว่าสิได้ปลูกผักหยังเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับพี่น้อง